ทุกคนค่ะทำอีกแล้วค่ะทุกคน นี่น้ำผึ้งป่าเดือนห้ามันเป็นยาใช่ไหม เราก็จะเอามาดองกล้วย ทำยากินอีกแล้ว พอไหม เหลือไว้บ้าง เหลือไว้บ้าง เนี่ย
เออ
พอแล้วเนาะนวาเนาะ
เอาละ
นวาบิดอันนี้ให้หนูหน่อย นี่นะคะ เราจะนี่ตัวนี้จะเป็นตัวดึงสารอาหารออกมาให้เรา <laughs> อันนี้เป็นลูกหม่อนนะคะ ยังไม่หมดเลย สาโทลูกหม่อนนะคะนี่ยังไม่หมดเลย เทเลยนวาเทเลย นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ นั่นแหละแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะปิดไว้คราวนี้
นี่ มันยังไม่จุ่มมันยังไม่จุ่มมันยังไม่ท่วมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันค่อยๆออก เนี่ยทุกคนดูนะ น้ำผึ้งนะคะ อืมไม่อร่อยมากเลยน้ำผึ้งหอมจริงด้วย น้ำผึ้งนะคะ โซจูนะคะ
เออจู
ใส่ลงไปอีกหน่อยนึง
แถมยังกล้วยอีก
กล้วยก็มีประโยชน์อยู่แล้ว โอ้ยน้ำผึ้งอีก ชีวิตดีดี
เออนี่ก็
นี่ โอเคค่ะ
ต้นกระท่อนปลา
ก่อนอื่นนะคะ เราก็เป๊กอันนี้กันก่อนเนาะ
อืม อืม ไอ้นายมันเอาไปทำแบบนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วมันเก็บไปเมื่อหน่อยหมด
สุดยอด